โอ้โหติดกบครับผม คันนี้ยวบอยู่นะผม ไม่รู้หลุดหรือเปล่า อยู่ครับผม สภาพ โอ้ยคันได้ผัก หลังนี้ก็มีรุ้นนะครับผมหลังสุดท้าย มีลุ้นแต่มีตัวหรือเปล่าโอ้ยมีครับผมเอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็น ก็อรุณสวัสดิ์กันอีกวันนึงนะผมเข้าเรื่องเข้าราวเลยเดี๋ยวจะ เย็นซะก่อน <laughs> เอาใส่เบ็ดนะครับผมเป็นเหยื่อเขียดด้วยผมจับเขียดมาเมื่อคืนนี้ นี่ฮะ โอ้ยจะหลุด แล้วก็เบ็ดนะครับผม นี่มาสองคนเมื่อกี้ทำท่าแหวกไปหลังเลยผม ไปเดี๋ยวใส่นี่นะผมล่องคลองมานี่นะ เออสองคนก็ไปจอยแล้วผม ไปจอยแหวกไปแล้วข้างหน้านะผม นี่นะผมใส่เบ็ดก็ไม่มีอะไรนะผม อย่าแย่ไปในน้ำนะครับผม <laughs> กวาดให้มันเตียนนะผมเดี๋ยวมันก็ดอกแดกดอกแดกเองนะผม โน่นพี่จอยอยู่ในล็อกนะ นี่ผมบรรยากาศดีเหลี่ยมสวยนะผมพี่จอยแหวกไว้แล้วมาเลยนะผม <laughs> แหวกยิ่งกว้างยิ่งดีนะผมใส่เบ็ดอย่างเงี้ยฮะเพราะว่า มันจะไม่พันนะผม ไปเนี่ยเราลกๆไปงูนะผม พี่ๆน้องๆที่รอชมการดักหนูนะผมเดี๋ยวได้ดักแน่นอนครับผมอีก วันสองวันนี่แหละครับผม เดี๋ยวจะไปนะผมกำลัง ซ่อมแซมบ่วงซ่อมแซมกับเหล็กอยู่นะผมชุดที่แล้วไปดักหายหมดเลยครับผม <laughs> ไป เดี๋ยวไปพักที่รถกันครับผม โอ้ยเหนื่อยจะเป็นลม นานออก นี่ครับผมก็สภาพหมายวันนี้นะผม <laughs> เบ็ดไปจอยนะผมไซส์มินิ เหลือมานี่ผม ปุ๊บ <laughs> ไปนะผม กลับบ้าน หรือยังไม่กลับ <laughs> ไปเดี๋ยวไปพักผ่อนกันนะผมก็อรุณสวัสดิ์กันในยามค่ำคืนนะผม <laughs> จะหมานไม่หมานเมื่อกี้ดูมาสองหลังเลยเงียบกริบเลยครับผม เหนื่อยมากอาจารย์จอยสองคนแล้วผม นู่นเบ็ด อย่างนี้ต้องเจอเบ็ดผูกนะผมใส่ปลาไหลฮะ มันดูเหลี่ยมดูทรงเฉยๆครับผม ที่จะเงียบ เงียบไปเลยไง ตึงเลย มีปลาไหมซาซาเนี่ย ฮะ <laughs> เงียบจัดเลยผม อาจารย์จอยเนี่ย เงียบกริบเลย ไปสามสี่ห้าหลังแล้วครับผม นู่นไงนู่นไง ขันหักไปเร็วไปจอย โดนไหมเนี่ย ดูดิผมไม่ติดอะ สภาพ หูชันได้ผัก ติดกิ่งไม้ ไม่ติดนะครับผมหืม ได้แค่ตื่นเต้นก่อนนะผมขั้นแรก ว้าย ไอ้ไหลมั้งเนี่ย ฮะ ปลาช่อนนะ เป็นเหยื่อเป็นเหยื่อ แช่ไว้ก็เดี๋ยวมันไหลกิน เป็นเหยื่อ แหม ขันแรกเลยผมทำท่าเสียวแต่ยังไม่โดนเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อแป๊บนะครับผม จะหมานปะเนาะ สามสิบหลังยังไม่เข้าเป้าเลยครับผมนี่ หมายมันก็น่านะผม เนียนๆเลยนะ โน่นครั้งที่แล้วโทรศัพท์ผ่านตกแถวๆตามนี้นะผม นี่ไง แบกไว้หน้าโจ๊ะแล้วกัน โหนิ่งยังวะพี่จอยคืนนี้ สวยๆครับผม เอา อันนี้เหยื่อบะหมี่นะครับผม แต่เดี๋ยวขอยัดใส่เหยื่อกันนะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะผม <laughs> ไม่โดนจริงๆนะผมสักตัวก็ไม่ติดด้วยผมวันนี้อะไรครับนี่ เป็นไม่ได้ไงปูปลาหายไปไหนหมดครับผม นี่ผมวันนี้มาหมายเด็ดนะผม แต่ไม่เด็ดซะแล้ว อาจารย์จอยเลยนั่งกอดเข่าไปแล้ว เหยื่อใหม่ๆสดๆซิงๆวันนี้ไม่กินได้ไงนะผมเพิ่งจับมาเมื่อคืนเนี่ยเขียด ลูกนี้ไปทอดสักดีเลยครับผม <laughs> กะเตรียมกระสอบใส่เลยเนี่ยวันนี้ยังแห้งอยู่เลยครับกระสอบ เป็นไปได้ไงครับผม ครับผมก็สวัสดีกันยามเช้านะผมเดี๋ยวมาดูนะผมมันจะได้สักตัวเปล่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้สักตัวเลยผม <laughs> โอ้ยกัดไปสามสี่ทีครับผมเมื่อคืนเนี้ย สภาพหมายมันก็ กัดอยู่นะผมในป่าหญ้าเสียงบุกบักบุกบักหมดนะผมตุบตับตุบตับโบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะหมดนะผม แต่ไม่ยอมกินเบ็ดนะครับผม ไปเริ่มต้นกันที่คันแรกแล้วนี่ครับผม คันแรกเลย เหยื่อไม่กระดิกเลยครับผมนะฮะ เขียดจะลอยน้ำแล้วผมสงสัยน้ำยุบนะฮะ ไปนู่นเดี๋ยวล่องไปนู่นนะผมในคลองนู่นนะฮะ เนี่ยโซนฝั่งนี้จะโดนสักตัวหรือเปล่าเดี๋ยวเป็นลุ้นติดตามกันนะครับผม เราจะแห้วหรือเปล่าวันนี้ <laughs> นี่นี่หลังนี้มีลุ้นนะผม หลังสองจมดิ่งเลยเบ็ด มีตัวไหมน้อเนี่ย โอ้โหเบาบ่องเลยครับผม ไม้ติดนะครับผม โอ้โหเบ็ดแทบหักนะครับผม <laughs> เอาแล้วน้ำบานเลยครับผม แต้มแรก <laughs> โอ้โหติดกบครับผม ปลาไม่ติดติดกบครับผม มาแล้วผมแต้มแรกกินเขียดเลยครับผมเนี่ย <laughs> หมุนติ้วๆเลย ไปเดี๋ยวขึ้นไปแกะข้างบน นึกก็จะไม่ได้อะไรสักตัวเลยผมก่อนกลับบ้านอย่างดีครับยังโดนตัวนะผม ไปเดี๋ยวไปแกะกันก่อนนะครับผม ก็นี่ของกำนี้ยังมีผลงานผมได้กบมาตวง แล้วก็เหลือตรงนู้นนะผมติดถนนนะฮะ ไป เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอีกสิบหลังผม ไม่โดนเลยนะผมปูปลาไปไหนหมดไม่รู้ผมเนี่ยเก็บมาแล้วนะผมเหลือประมาณสี่ห้าคันนะผมยังไม่หมดเลยนนยังไม่ได้เก็บเดี๋ยว สงสัยบาปจะทำให้ขึ้นนะผมวันนี้เดี๋ยวเอาบุญก่อนแล้วกันเห็นลูกนกมันตกในน้ำนะผม ลึกไหมเนี่ย เห็นแม่มันร้องอยู่นะผม นั่นนะ เสียงแม่เขาร้องอยู่เดี๋ยวเอาขึ้นไปปล่อยนะผม นี่ ให้มันยืนตากแดดก่อนนะครับผม นี่ฮะ <laughs> นี่ครับ ลูกนกกระจอกป่านะผม วันนี้ทำบาปไม่ขึ้นนะผม <laughs> เดี๋ยวทำบุญไปก่อนแล้วกัน โอ้ย ไปไหนหมดเนาะกุ้งหอยปูปลาเนี่ย ไปเหลือเหลืออีกห้าคันนะผมสงสัยจะได้กบตัวเดียวแล้วครับผมที่ติดตรงนู้นนะฮะ โอ้โหทำบาปไม่ขึ้นเลยผมวันนี้ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันตรงนู้น อีกสี่ห้าหลังครับผม เฮ้ยทุกคนคันนู้นทำท่ายวบครับผมเมื่อกี้นี้ นี่ฮะ นี่นี่นี่คันนี้ยวบอยู่นะผม ไม่รู้หลุดหรือเปล่า อยู่ครับผม โอ้ จัดกันหนึ่งตัว เอาละเอาละ โอ้โห ในการในการ นึกว่าจะแห้วครับผมเอาแล้วครับผม นี่ หมานหมานหมานฝั่งนู้นได้กบตัวฝั่งนี้ได้ปลาตัวก็ยังดีครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวขอขึ้นฝั่งกันเดี๋ยวหลุดครับผมยิงไม่ค่อยจะได้อยู่ครับผม เฮ้ยหลังสุดท้ายเสียว มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น หลังนี้ก็มีลุ้นนะครับผมหลังสุดท้าย มีลุ้นแต่มีตัวหรือเปล่าโอ้ยมีครับผมเอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นเอากบอีกแล้ว เฮ้ย เอา กบครับผมกบเท่าในกะลา นี่ยางใหญ่เลยเอา ฟุกไปครับผมวันนี้โอเคถือว่ามาตรฐานเลยครับผม <laughs> โอ้สองตัวได้แกงแล้วครับผม มันติดอะไรเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตแกะเบ็ดแป๊บนะครับโอ้ยหมานแล้วครับผมหมานแล้วนี่ครับผม โอ้โห กบเท่ากบเท่าโอ้ยยังขังอยู่ผมครั้งสุดท้าย <laughs> ได้กบมาตัวครับผมทีแรกคิดว่าปลา ดึงขึ้นมาเอ้า กบอยู่เฮ้ย ใหญ่เลยตัวนี้ ไป สรุปแต้มกัน มาหาปลาช่อนนะผม ดันได้กบแล้วผม เฮ้ยลืมเบ็ดคันนึง เมื่อกี้ที่ติดปลาเกากองไว้ตรงนู้นนะผม เรียกว่า เหนื่อยก็เลยทีเดียว หอบเลย ถือว่าหมานนะครับผมรถจอดไกลๆเลยครับผม หมายนี้ก็ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะครับผม <laughs> คนสัญจรบ่อยนี่ กบนี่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 ก็กบนะครับผมถือว่าหมานอยู่นะเออเนี่ย ได้ต้มได้ยำอยู่ครับผมงานนี้ ไปเดี๋ยวไปสรุปแต้มกัน ก็มาสรุปผลงานนะครับผมเนี่ยฮะ กบในตัวยังใหญ่เลยผม ปลานี่ก็ตัวสวยเลยผมเนี่ยมันก็ใหญ่เลยผมเนี่ย แล้วก็ได้สองตัวครับผมกบ มันกินเขียดเลยผมนะ เบ็ดผมนี่มันอาจจะสนิมขึ้นแล้วหรือเปล่าผมมันต้อง เนี่ยผมเงี้ยงยักษ์มันอาจจะผุๆแต่มันนั้นมันก็ไม่น่าเกี่ยวด้วยผม แต่มันก็กัดหลุดหลายหลังนะผม เนี่ยแต่เบ็ดพี่จ้อยเขาเบ็ดใหม่ๆผมกัดไปกี่คันมันก็ติดนะผม นะครับหรือเบ็ดของผมมันจะทื่อไปแล้วผมเนี่ยสนิมมันขึ้นแล้วผมนะ ใช้มาหลายปีแล้วผม แต่มันก็ไม่น่าเกี่ยวผมอาจจะไม่กินเองหรือเปล่ากินไม่จังหรือเปล่าครับ นี่ครับเช้าลากันไปก่อนนะครับผมคลิปนี้กับพรานไนท์คนเดินป่าครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าผมคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ก็ลำ
โอ้โหร้อนแต่เช้าเลย